สวัสดี FC และสมาชิกในครอบครัวเทพบอลทุกๆท่านทุกๆคนเลยครับในค่ำคืนวันเสาร์นะครับที่ 30 สิงหาคม 2568 ครับค่ำคืนวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเข้มข้นและน่าสนใจมากมายเลยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับบุนเดสลาลีกากันโชซีอาลีกเอิงลงทำการแข่งขันกันหมดเลยก่อนเบรกทีมชาติด้วยตัวผมในช่องนี้จัดให้เหมือนเดิมครับ3ทีมเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันรับประกันผลกำไรให้นะครับก็เมื่อวานนี้ตัวผมไม่ทำคลิปกับหน้าช่องครับแต่ในครอบครัวผมยังคงลงแนวทางทุกวันและเมื่อวานนี้ฟินฟินจุกจุกจริงๆนะครับตัวผมลงแนวทางไว้ให้ครับ1โครงการนะครับ1ตัวซุปเปอร์ VP 2ตัว VP ทำงานทั้งหมดเลยตามนี้เลยฟินฟินจุกจุกอิ่มอิ่มทุกคนครับยินดีกับสมาชิกในครอบครัวเทพบอลด้วยที่ตามไปในทุกๆวันนะครับก็เข้ามารับแนวทางแบบนี้ได้ครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วต้องการเข้าครอบครัวฟุตบอลดีๆเข้าครอบครัวกีฬาดีที่มีแนวทางให้ครบทุกชนิดกีฬาเข้ามาได้เลยครับครอบครัวเทพบอล VIP ปัดขวาทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์ของผมมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาแล้วครับคุณรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครนะครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเรามีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนครับนอกจากตัวผมแล้วนะครับเรามีทีมงานเทพบอลนะครับและทีมงานเหล่ากูรูอินฟลูเอนเซอร์ครับชั้นนำสายฟุตบอลสายกีฬามากมายครับที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยอยู่สปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมนะครับสปอนเซอร์ตัวผมนะครับมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ 100% ครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลครับถ้ามีปัญหาและเป็นสมาชิกของตัวผมนะครับผมจัดการให้ทุกกรณีเลยนะครับวันนี้นะครับก็คัดสรรมาให้แล้ว3ทีมนี้น่าเลือกเชียร์ดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้ดูกระแสต่างๆมาให้ความน่าจะเป็นของเกมก็คัดสรรคู่ใหญ่มาให้เลือกทีมมาให้นะครับก็จะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกเรามากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนด้านของฟูลแลมนะครับคู่นี้ก่อนเกมเชลซีอันดับที่ 4 ของตารางครับส่วนฟูลแลมอันดับ 13 ของตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้นะครับคิกออฟเวลา 6:30 บ้านเราเย็นนี้นะครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเชลซีเปิดบ้านได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับ1ประตูเฮ1มุม2ประตูเฮเต็มๆนะครับเจอกันมาในหนล่าสุดนะครับเป็นบ้านฟูลแลมนะครับฟูลแลมเปิดบ้านพ่ายกับเชลซีมา1-2นะครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมาครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังของทั้งคู่ก็ดีทั้งคู่เลยนะครับอย่างเชลซี5นัดหลังครับชนะ4เสมอ1ในทุกรายการครับก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีไม่แพ้ใครเลยใน5เกมหลังเช่นเดียวกับฟูลแลมครับชนะ2ชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีพอสมควรเลยนะครับวันนี้นะครับความพร้อมก่อนเกมทางด้านเชลซีของเอนโซมาเลสกานะครับตัวเจ็บหน้าเดิมๆเลยก็เลวี่โควิลครับเบนาชิลนะครับโรมิโอลาเวียนะครับโอมารีเคลิแมนครับเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นตัวเขาพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับนำโดยเลียมดีแลบครับเปาโดเลโต้นะครับเจ้าเปโดที่คาดว่าน่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ครับทั้งฝั่งของฟูลแลมของกุนซือมาโกซิงวานะครับวันนี้ตัวเจ็บหรือตัวแบนไม่มีสักตัวเดียวนะครับพร้อมจัดชุด 100% ลงสนามเลยวันนี้ก็นำโดยพวกสมิธโลพวกนี้นะครับลาอูคิมิเนสพวกนี้นะครับน่าจะจัดตัวพวกนี้ลงเล่นในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์ อยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของสิงห์บลูเชลซีเจ้าบ้านครับเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเป็นเกมลอนดอนไดร์บี้แมตช์ด้วยนะครับวันนี้นะครับทางต่างประเทศเปิดมาเชลซีแค่เฮ1ลูกก็ยิ้มแล้วตัวผมมองว่ามีทางเป็นไปได้นะครับเพราะทางด้านของฟูลแลมเล่นเกมการสักดามาด้วยนะครับและเชลซีพักมาเต็มๆนะครับแล้วก็ด้วยศักยภาพทีมตัวผู้เล่นที่ดูเหนือกว่านะครับดูเหนือกว่าทางด้านของฟูลแลมอยู่แล้วผมมองว่าน่าจะเบียดเอาชนะได้อย่างน้อย1ประตูนะครับหรือ2เม็ดกินเต็มนะครับฉะนั้นให้เลือกเชียร์เชลซีไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่2นะครับยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เป็นคู่สำคัญครับเราไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันไปยังด้านของเบอร์ลี่ครับคู่นี้ก่อนเกมแมนยูอันดับที่16ของตารางครับส่วนเบอร์ลี่อันดับ11ของตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ครับคิกออฟเวลา3ทุ่มตรงบ้านเราความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองนะครับมองว่าแมนยูยังคงได้เปรียบเยอะนะครับบังคับชนะ2ประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับ1ประตูทำได้แค่หูแหว่งครับต้องชนะขาดถึง2ประตูถึงจะเฮเต็มๆนะครับเจอกันมาในเกมล่าสุดครับปี 2024 ครับแมนยูเปิดบ้านเสมอกับเบอร์ลี่มา1-1นะครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมาส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้งคู่ครับอย่างแมนยูไม่ดีเลยนะครับ5นัดหลังครับไม่ชนะใครครับ เสมอ4แล้วก็แพ้1เกมนะครับล่าสุดก็นะพลิกล็อกพ่ายกับกินสบี้ทาวน์ครับจากลีก2ครับในศึกนะครับคาราบาวคัพมานะครับในการดวลจุดโทษก็ถือว่าพลิกล็อกพอสมควรโดนวิจารณ์พอสมควรเลยทั้งฝั่งเบอร์ลี่ฟอร์มดีกว่านิดหน่อยครับ5เกมหลังสุดครับชนะ2แล้วก็แพ้3เกมนะครับแต่ในเกมพรีเมียร์ลีกนี่ถือว่าดีครับชนะทางด้านของซันเดอร์แลนด์มาแล้วก็ลีกคัพชนะดาร์บี้มาก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีกว่าแมนยูอยู่เล็กน้อยนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นแมนยูของกุนซือรูเบนอามาริมนะครับวันนี้ไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับก็เจ็บก่อนหน้าอยู่แล้วคือลิซันโดมาติเนสแล้วก็นูแซมัสซาอุยนะครับที่เจ็บก่อนหน้าอยู่แล้วนอกนั้นเขาน่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามครับวันนี้จัดชุดใหญ่แน่นอนนะครับก็มาเทอุคุนย่าครับเบนจามินเซตโก้นะครับเอมโบโมวูโน่เฟรนันเดสน่าจะลงสนามกันนะครับนักเตะพวกนี้นะครับทั้งฝั่งของเบอร์ลี่นะครับ ทีมเยือนของกุนซือสกอตต์ปาร์เกอร์นะครับวันนี้ตัวเจ็บก็เยอะพอสมควรครับจอร์แดนเบเยอร์พวกนี้คอร์เนอร์โรเบิร์ตนะครับเลสลี่โอกูชูวูนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างเอ็มดูนี่นะครับเจ็บก่อนหน้าอยู่แล้วนอกนั้นเขาก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับวันนี้นำโดยพวกจอร์แดนแอนโทนีครับเรลฟอสเตอร์พวกนี้นักเตะพวกนี้น่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับอาจจะมองแปลกหน่อยนะครับผมมองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้พวกเขากลับมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลมองว่านะครับเป็นแมตช์สำคัญของกุนซือรูเบนอมรินจริงๆนะครับก็เป็นแมตช์ชี้ชะตาของเขาด้วยว่าจะอยู่ต่อหรือจะไปนะครับคิดว่าวันนี้ลูกทีมยังคงไม่เล่นไล่โค้ชครับยังคงเล่นตามระบบของอมรินไปและคิดว่าการที่นะครับต่างประเทศมองว่าแมนยูต้องชนะขาดผมว่ามันสูงเกินไปหน่อยแต่มันแปลกนะครับที่แมนยูฟอร์มช่วงนี้ไม่ดีจริงๆแต่เป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับบาง ฉะนั้นครับวันนี้ผมคิดว่าแมนยูเปิดขนาดนี้คิดว่าทำได้นะครับจะปลดล็อกในเกมนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกเกมแรกนะผมมองว่าชนะเบอร์ลี่ได้อย่างน้อย2ประตูนะครับเต็มที่คือหูแหว่งนะวันนี้เลือกเชียร์ด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายเรามาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกกันก็เป็นคู่ใหญ่เลยนะครับไปที่สนามเอสตาดิโอโจเซ่อาวาลาสครับเป็นด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนด้านของ FC ปอร์โตนะครับคู่นี้ก่อนเกมนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนอันดับที่1ของตารางครับส่วนปอร์โตอันดับที่2ตารางในตอนนี้นะครับคิกออฟเวลา 2:30 บ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่านะครับมองว่าทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนได้เปรียบบังคับชนะในเวลา 90 นาทีเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเจอกันมาในเกมล่าสุดครับเป็นบ้านปอร์โต้นะครับปอร์โต้เสมอกับลิสบอนมา1-1ครับส่วนฟอร์มการเล่นนัดหลังของทั้งคู่ครับฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับเอาชนะคู่แข่ง4เกมนะครับแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับทางฝั่งของปอร์โต้นะครับก็ดีเช่นเดียวกันครับ5เกมหลังชนะ5เกมรวดเลยในทุกรายการไม่เสมอไม่แพ้ใครถือว่าเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้ดีมากๆสำหรับ FC ปอร์โต้นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนครับมาในระบบ 4-2-3-1 วันนี้พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะครับทางฝั่งของปอร์โต้เช่นเดียวกันครับมาในระบบ 4-2-3-1 หรือ 4-3-3 นะครับมันยืดหยุ่นกันได้นะครับวันนี้ก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามวันนี้นำโดยวิลเลียมโกเมสยืนหน้าเป้าก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงเหมือนกันแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันนะครับรู้การนี้สูสีจริงๆนะครับอยากให้มองทีมเยือนอย่าง FC ปอร์โต้ครับจริงอยู่วันนี้สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองได้เปรียบแรงเชียร์จากแฟนบอลครับแต่นะครับปอร์โต้ปีนี้เริ่มต้นฤดูกาลดีจริงอย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะครับก็5เกมหลังชนะมา5เกมรวดเลยทุกรายการครับแล้วก็ถล่มคู่แข่งมาตลอดด้วยมองว่านะครับเตรียมทีมมาดีจริงคิดว่าวันนี้บุกนะครับอย่างน้อยไม่แพ้แน่นอนนะครับเสมอได้มุมชนะมีด้วยซ้ำไปฉะนั้นให้เลือกเชียร์หน้าของ FC ปอร์โต้ไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุป 3 ทีมหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับที่ตัวผมบาสเทพบอลคัดสรรมาให้สำหรับหน้าช่องเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับเลือกเชียร์ด้านของสิงห์บลูเชลซีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและปิดท้ายด้วย FC ปอร์โต้ครับ3ทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรอย่างแน่นอนครับสุดท้ายผมฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับ FC ทุกท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นครับไม่ใช่เราเปิดคลิปมาครับทำคลิปแบบชี้ทีมนู้นทีมนี้แบบนั้นใครๆก็ทำได้ซึ่งผมไม่ทำอันนี้เราให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นจริงๆซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ครับจะมาไม่มามันคือผลของสกอร์ฟุตบอลไม่มีอะไร 100% อยู่แล้วนะครับและฝากกันไว้สุดท้ายเลยครับต้องการมากกว่านี้แนวทางฟุตบอลที่มีความแม่นยำมากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องนะครับก็ฟุตบอลเยอะแยะมากมายเลยตามเข้ามากันได้ในครอบครัวเทพบอล VP ของเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับแต่ปัดขวาทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ผมคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ FC ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ